โอ้โหไกลมากเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องปฏิบัติการผลิต พลาสติกชีวภาพสำหรับใช้ทางการแพทย์นะครับ อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เห็นอะไรบ้างนะครับก็ อันนี้หน้าประตูโอเคครับ ครับตอนนี้เรามาเจอกับอาจารย์วินิตาครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์มีอะไรให้เราเล่นไหมครับวันนี้
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ขอต้อนรับสู่ห้องปฏิบัติการผลิตพลาสติกชีวภาพสำหรับใช้ทางการแพทย์นะคะ
ครับ
อาจารย์วินิตาค่ะค่ะเป็นหัวหน้าห้องปฏิบัติการนะคะก็ในส่วนของงานวิจัยนวัตกรรมที่เราทำอยู่ก็คือว่าห้องปฏิบัติการของเราเนี่ย
ครับผม
จะผลิตเม็ดพลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพสำหรับใช้เป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ
ครับผม ครับ
ซึ่งเราได้มาตรฐาน ISO 13485 ซึ่งเป็นมาตรฐานของที่สามารถที่จะผลิตเครื่องมือแพทย์ที่สามารถจำหน่ายได้ค่ะค่ะก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะผลิตเม็ดพลาสติกจากข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ อันนี้ของจริงไหมครับ ของจริงหรือของปลอมครับ
<laughs> อันนี้เป็นของปลอมค่ะเพราะว่าเราซื้อของจริงทุกรอบไม่ไหวนะคะเราก็เลยต้องมามีตัวอย่างค่ะค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ ไหนไหนไหน อ๋อ อ๋อครับครับ
ก็ตัวพวกนี้ค่ะก็คือจะนำคือพื้นฐานเนี่ยจะเป็นพวก PLA แล้วก็คือ polylactic acid ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นโคโพลิเมอร์ก็ได้นะคะ
ครับ โพเลียไท ครับฮะ ครับ
ทีนี้เราต้องเวลาเราจะทำเครื่องมือแพทย์เนี่ยเราต้องซื้อเม็ดพลาสติกพวกนี้จากต่างประเทศเพราะฉะนั้นห้องแลบก็เลยมีกระบวนการค่ะแล้วก็มี
ครับ
catalyst นะคะก็คือเราผลิต
ครับ
catalyst ตัวใหม่ขึ้นมานะคะซึ่ง catalyst ตัวนี้จะสามารถที่จะสังเคราะห์ได้ทั้งโมโนเมอร์และโพลิเมอร์ค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะทำให้กระบวนการสังเคราะห์เนี่ยสั้นนะคะแล้วก็ได้เร็วแล้วก็มีความบริสุทธิ์สูงอันนี้ก็เป็น key ก็เลยเป็นที่มาว่าเรามีสิทธิบัตรนะคะทั้ง
ครับ ครับผม โอ้โหนี่อันนี้เป็นสิทธิบัตรใช่ไหมครับ
หลายๆประเทศ นะคะใช่ค่ะก็คือสิทธิบัตร
สิทธิบัตร อันนี้ระดับ
ของ US นะคะ
US นะครับ
ค่ะแล้วก็มีญี่ปุ่นมีสิงคโปร์นะคะแล้วก็มีจีนค่ะแล้วก็มีสิทธิบัตรประเทศไทยด้วย
อ๋อนี่ญี่ปุ่นนะครับ ครับผม ครับ
พอเราทำกระบวนการนะคะเราก็ set process ของเราเองนะคะอันนี้ก็คือเป็น reactor ที่เราทำตั้งแต่ตัว lactic acid มาจนกระทั่งเป็นถึง lactide นะคะแล้วก็เป็นโพลิเมอร์หรือโคโพลิเมอร์นะคะซึ่งก็จะใช้
ครับ
catalyst ตัวนี้นะคะซึ่งพวกนี้ค่ะพอเราจะผลิต medical grade resin สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมาตรฐานนะคะ
ครับ
ก็คือเราจะต้องมีการทดสอบแล้วก็อีกอันนึงก็คือห้องแลบนี้จะต้องเป็นห้องแลบที่ได้มาตรฐาน ISO 13485 นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัว
อันนี้ป่ะครับ
Certificate ค่ะอาจารย์ที่เราได้
อันนี้เป็น
ISO 13485 ภายใต้ขอบเขตก็คือออกแบบนะคะ
30นะ อือฮึ
ผลิต
ครับ
แล้วก็ จำหน่าย
ครับ
เม็ด medical grade resin นะคะซึ่งการที่จะเป็น medical grade resin เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถที่จะทำพอผลิตเสร็จเนี่ยมันจะต้องมีมาตรฐานค่ะอันนี้สำคัญก็คือเราจะต้องมีการทดสอบอย่างเช่นโครงสร้างต้องทดสอบทั้ง IR NMR นะคะ
ครับ
แล้วก็รวมทั้งคุณสมบัติทางความร้อนใช้ DSC นะคะแล้วก็น้ำหนักโมเลกุลก็คือเป็น
ครับ
viscometry นะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นถ้าเป็นโคโพลิเมอร์ก็ต้องดูองค์ประกอบของโคโพลิเมอร์ด้วย
ครับผม
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมาตรฐานที่เราจะต้อง concern มากๆสำหรับ medical grade resin ซึ่งจะใช้ในร่างกายเราก็คือพวกในเรื่องของปริมาณน้ำที่ตกค้างอยู่
อืม
ปริมาณโลหะหนักค่ะอาจารย์
ครับ
ซึ่งเวลาเราใช้ catalyst เนี่ยเราต้องควบคุมปริมาณ catalyst ซึ่งมีระดับน้อยมากนะคะ
ฮะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือในเรื่องของ optical rotation ซึ่งเราก็จะมีเครื่องมือนะคะในการที่จะทดสอบ
ครับ
ในส่วนที่เป็นเนื่องจากว่าเป็น lactide นะคะเราต้องดูสมมติว่ามีทั้ง
อืม
L form D form DL form
อืม
ก็จะมีการทดสอบพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทดสอบผ่านปุ๊บเนี่ยเราก็ถือว่าตัวนี้เป็นเม็ดพลาสติกที่เป็น medical grade ซึ่งต่างจาก commercial grade
ครับ
ที่เราใช้เป็น packaging ค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม ครับถ้าเกิดมีบุคคลภายนอกสนใจอยากจะมาใช้บริการของทางศูนย์วิจัยต้องติดต่อยังไงครับ
ค่ะ ก็คือในส่วนของห้องแลบเนี่ยเราก็จะมีมาตรฐานนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำ ISO 17025 สำหรับแต่ละเครื่องมือ
ฮะ
เพราะฉะนั้นก็สามารถติดต่อมาได้เลย ก็คือจะมาในลักษณะของการซื้อเม็ดไปใช้ หรือจะมาใช้เครื่องมือของเรานะคะ ที่เป็นการทดสอบนะคะต่างๆ ดังที่กล่าวมาก็สามารถมาใช้เครื่องมือที่ห้องปฏิบัติการได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์วินิตามากๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ั บ อันนี้เป็นภาค2นะครับพอดีมีเครื่องไม้เครื่องมือจะ แสดงเพิ่มนะครับโอเคครับเจออาจารย์วินิตาอีกรอบครับมีเครื่องมืออะไรบ้างครับ
ค่ะ เรามีเครื่อง polarimeter นะคะที่เราจะดูวัดในเรื่องของ
ครับ
optical rotation ค่ะว่า
ครับผม
PLA ของเราเนี่ยเป็น LD หรือ DL form นะคะก็สามารถบอกได้
อ่าฮะครับ
นอกจากนั้นก็จะมีเครื่อง Karl Fischer นะคะที่จะดูเรื่องของการดูปริมาณน้ำตกค้าง
ครับ
เพราะว่าพวกนี้สำคัญค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เครื่อง
ครับ
viscometer นะคะที่จะวัดน้ำหนักโมเลกุลตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ
อันนี้ ฮะครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้เราเดินมาข้างหน้านะครับเป็นหน้าห้องของห้องปฏิบัติการผลิตพลาสติกชีวภาพสำหรับใช้ทางการแพทย์นะครับ โอ้มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ มาติดต่อที่อาจารย์วนิตานะครับที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับขอบคุณครับ